นี่ ต้นพยุงไหหลำครับ วันนี้เตรียมจัดส่งลูกค้า ศีขรภูมิ300ต้น ครับ ใส่ถุงละ10 ต้น ก็ ขายได้เรื่อยๆนะครับ ความสูงก็ประมาณ70 ถึง 80 เซนครับ ก็งามดีอยู่ กำลังปลูกเลย ถ้าท่านใดสนใจ ต้นไม้พยุงไหหลำ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ ของสวนเกษตรแม่ดอนครับ ก็เบอร์โทรก็ 0980389749 ครับ นี่ครับ